บริษัทยิ่งเจริญเครนสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้องมื้อนี้พามาเป็นสาวนครชัยศรีนครปฐมมื้อนี้มาไกลพี่น้องนั่งรถจนเมื่อยดาก ออกบ้านตั้งแต่ตีสามหิวนอนหลายพี่น้องนั่งงุยหน้างุยหลังอยู่นั่งรถมาก็ได้ พาพี่น้องมาเบิงภารกิจของรถเครนสองร้อยหกสิบตัน ยกถังไซโลว่าซั่นถังไซโลอิหยังคือดากแหลมคือดินสอแท้พี่น้องถังไซโลน้ำหนักสามตันเร็วพี่น้องยกหางตัวรถไปห้าสิบเมตรยกความหลังคาไปพูน ไปแล้วพี่น้องชิ้นงานลอยเวินเวินไปแล้วปะทูคนขับคือมือนิ่งแต่ว่าพี่น้องเล็งในเด้ออ้ายเจ้าเห็นบ่ขี้ฟ้าก้อนดำปิดปี้ฝนตกมาบันเทิงเด้เฮามันสิบ่แม่นบริษัทยิ่งเจริญเชนเด้เดี๋ยวมันสิกลายเป็นบริษัทมุ่นอุ้ยปุ้ยเชนนะสิได้พากันเกียกขี้ตมออกลอกแอกแลกคือเมื่อวานนี่เด้พี่น้องเอ้ยแต่เมื่อวานนี่ก็ได้พากันเอาไม้แชะขี้ตมออกจากแผ่นโลมุนอุ้ยปุ้ยบันเทิงศิลป์ละเมื่อวานนี่ฝนตกลงมางานนี่ก็มีคนคอยบอกบอยเทิงๆแน่พี่น้องแนวเฮามันสูงเนาะเฮาเดี๋ยวบ่ค่อยเห็นเพิ่นว่าจังซี่ล่ะ สวิงขวามาสวิงขวามาว่าซั่นว่าห้วยข่อยฟังสำเนียงนะคะว่ามันคนกรุงเทพแต่กำเนิดพุ่นล่ะพี่น้องขวามาครับขวามาว่าซั่นว่าสงสัยเราอยู่กรุงเทพโดนเนาะพี่น้อง อยู่กรุงเทพเป็นจำนวนมากเด้นี่สำเนียงนี่เนาะผู้เจ้าได้พี่น้องได้อยู่กรุงเทพเป็นจำนวนมากคือเขาบ่เอาล่ะเนาะพี่น้องมื้อนี้พอหอมปากหอมคอเดี๋ยวเอาไว้พ้อกันคลิปหน้าผู้สาวปากแปรสิมาเว้าสู่ฟังใหม่สำหรับมื้อนี้ขออนุญาตลาพี่ลาน้องไปก่อนบริษัทยิ่งเจริญเชนขอบคุณค่ะ